ได้ทุกอย่างชอบ
มีทุกอย่าง
เออ
มีทุกอย่าง
ยายบอกมาทีไรก็ชุดใหม่แล้ว
ชุดใหม่ทุกชุดเต็มแล้วอืม
เต็มบ้านแล้ว สงสัยจะเต็มบ้านแล้วเสื้อผ้า
สั่งทุกอาทิตย์
เต็มบ้านไม่คือเห็นแล้วก็อยากได้นะแต่แต่ถามว่าหน้านี้ก็ใส่ไม่ค่อยได้
เห็นหล่อๆใหม่ๆไม่เหมาะ
ไม่ได้เขาเออ
เพราะมันร้อน
ก็เลยซื้อแค่แบบบอกคอเงี้ย
แต่ถ้าไว้หน้าหนาวเนี่ยจะได้ใส่ทุกวัน แต่หน้าหนาวบ้านเราก็ไม่ค่อยมีหน้าหนาวแม่ทิ้งไปไหนนะ
ขนนุ่มไหมยาย
นะ
เพิ่งอาบน้ำหวานขนนุ่มไหม
เอ
นุ่มนุ่มนุ่ม
๋ เนี่ย หัวก็เริ่มเหมือนพี่ลีโอแม่ดูเนี่ยคือเมื่อก่อนหน้าเขาจะอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวนี้
อืม
ถ้าผอมเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย
หล่อสุด
ยายบอกตรงเนี้ย ตรงเนี้ยยายเขาบอก
แต่ผอมอย่าผอมก็ไม่ดีหรอกเพราะเขาเอาไว้อย่างนี้เขายังเด็กอยู่ไง
เออหน้าเขาอิ่มอย่างเงี้ย
เออเหอะเออเหอะ
ไอ้หนูหน้าอิ่มนะลูกนะหนูเออ
ตา ตาเขาจะกลมสวยนะยายเนาะ
เมื่อเช้ายายเขายังบอกว่าหน้าเขาเหี่ยวแม่บอกให้ยายไปฉีดโบท็อกซ์เหมือนก็บอกอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วแม่จะไปให้เต่งตึงได้ไงบอกยายบอกเอ๊ะทำไมหน้าเราเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น
ตา ไมกี้บอกให้รับยายที่ทำไมหน้าตึงอ่ะบอกยายสิ
ต้องกินเยอะๆไมกี้บอกให้ยายกินเยอะๆนะลูก
บอกให้ยายกินนม กินนมเยอะๆไมกี้กินนมแพะทุกเช้าเลย
ยายก็กินทุกเช้า
<laughs> นมแพะไมกี้ต้องกินนมแพะ
อะไรมันมีที่รถไงเนอะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไร
มี ไมกี้มีของมาฝากยายด้วย รู้ว่ายายชอบอะไรไมกี้ซื้อของมาฝาก
ไมกี้ซื้ออะไรให้ยายลูก
เนี่ยทำหูตั้งแล้วไมกี้ซื้ออะไรมาบอกยายที่ครับ
เนอะบอกยายที่ครับไมกี้ซื้ออะไรให้ยายลูกเนอะ
นั่ง
เฮ้ยเป็นยังไงนั่งเฉยดีจังเลยว่า
นั่งรอเลยเดี๋ยวนี้แบบ ต้องอยู่กับยายนะ ยายเอาใช่ไหมยายมีสมบัติอะไรให้หลานบ้างเนี่ย
อืม
คนเนี้ย
อืม
ผมให้ไปเลยอะยกไปละยกให้ยายกับแม่ตุ๊กแล้ว
ให้จริงก็เปล่าขอแค่วันเดียวก็พอ
ยายไม่มีสมบัติอะไรให้แล้ว
โอ้โห
นี่ของโปรดคุณยาย
ก็เมื่อ
นี
เลย
วานซื้อ่มายังไม่ทันสุก
อะไรล่ะ
นี่ไงไมกี้ซื้อมาให้
นี่เลย
ทุเรียน โอ้โ
นี่เล
โอ้
ห
ทุเรียน
ย
โห
แม่
ของไม
ขอบใจ
ถอยมา
กี้
มากนะไมกี้ขอบใจนะ
เออ นี่ไมกี้ซื้อมาให้นะ
ให้ลูกอายุยืนยืนนะอยู่ไปนานๆนะลูกนะ
สาธุ
จะเจ็บจะไข้นะลูกนะ
สาธุ อื
พ่อแม่เขารักเองมากนะลูกถ้าเองเป็นไรเขาก็เสียใจนะลูกนะทำตัวให้ดีนะลูก
ม กินให้หมดนะยาย
ใจมากเออเออหาซื้อมาให้ดีๆทั้งนั้นเลย
ยังไม่ทันแกะ
แล้วยายรู้ป่ะทำไมมาเป็นแบบเนี้ย
กินแล้วยังไม่
นะ
รู้ป่ะทำไมมาเป็นภูๆอ่ะ ยายรู้ว่าใครปอก นี่
เหรอ
ไมกี้ปอก
พี่บอกเองเหรอลูก
ไอ้กี้ปอกเองเลยลูก
ไมกี้ปอกทุเรียน
โอ้ยเก่งมาก เดี๋ยวไปเอามาอีกลูกหนึ่งแม่ตุ๊กมีอีกลูกหนึ่งซื้อมาให้ยายแล้วยังไม่ได้ปอก
อันนี้
ไมกี้ปอกทุเรียน
พันป่าละอู ป่าละอูที่ทางใต้ไหม
ปลาละอูแพง
ป่าละป่าละอูน่าจะทางใต้ใช่ใช่น่ะ
หาหาทานยากไหมตุ๊กพันป่าละอู
น่าจะทาง
อย่างดีเลย
แพง
ใต้
เพราะบ้านเราก็ได้ก็ได้กินแต่จันจันนี่ก็สั่งจากสวนจุ๊บจิ๊บอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ อ๋อจิบจิบอ่าน่ารัก
อันนี้ อันเนี้ยคือเขาจะ
ป่าละอู
ปลาละอูแพงเห็นตั้งแต่กาบไป
ไม่ ไม่กลิ่นแรงเหมือนอันนี้แต่
ใช่
สารพัด
หวาน
หายาก
หวานหวานหวานก็หวาน
เออ
ไมกี้หาได้นะไมกี้เฝ้า
หอม หวานมากนะแม่
ไอ้เจ๊
ยายเลย
ว่าไง
เฮ้ยไอ้ตุ๊ก
เฮ้ยยายเป็นยังไงเนี่ย
นี่นั่งตั้งแต่
เป็นไร
เป็นยังไง
มา
วะนั่งอยู่ได้
นั่งตั้งแต่มานั่น
แปลก ร้อนก็ร้อนนะโดนแดดเดินนั่งไม่ไปไหนเลย
เออ
แปลกมากเลยเนี่ย
เออกลายเป็นคนดีซะแล้วลูกยาหลานยายดีมากนะลูกเอ้ยไม่เหมือนเมื่อก่อน
กลายเป็นคนดี
เออ
ยายบอกไม่ต้องฝึกจะให้เนี่ยเอาใช่ไหม
อืม
เอาเลย
ดูนั่งนั่งเฉยเลยตุ๊กเอ้ย
ตั้งแต่มาแล้วไม่ลุก
ตั้งแต่มาแล้ว
ไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปญี่ปุ่นฝากไว้สักเจ็ดวันนะไม่ตุ๊กไม่ตุ๊กทำงานจบแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวลาพักร้อนมีพักร้อนเหลือหกยังไม่ได้ลาแปดวันยังไม่ได้ลาเลยเดี๋ยวลาอาทิตย์หนึ่ง
โอ้โห ยาย
นะ
ถ้าไปฝากโรงแรมอ่ะ
มีแปดวัน
มันก็ต้องอยู่
ไม่เอาอะเดี๋ยวไป
เนาะถ้าสมมติผมกับไอนาไปไหนใช่ไหมไปฝากโรงแรมก็ต้องอยู่ในห้องอ่ะ สงสาร
เออ
ก็ที่ว่าหมาสี่ตัวที่ว่าแอร์ดับอ่ะ
นั่นแหละ
กลัวเป็นแบบนั้นแล้วเขาจะรับผิดชอบอะไร
ไฟดับแล้วตายเนาะ
ตายเลยนะ
นี่
ถามว่าถ้าลูกเราเป็นไรอ่ะ
ตายเลย
เขาก็ชดใช้ให้ไม่ได้หรอกคือเงินเราก็ไม่อยากได้ไง
ตายเลย ไม่อยากได้เลยแลกไม่ได้ไม่ทุกความสุขทางใจกับเงินนี่เลิกไปเลย
อืมแล้วคือถามว่าบางคนอ่ะ
นะยายนะ
บาง
เออ
ความสุขกับเงินนี่วัดกันไม่ได้เลย
ที่ ที่ห้องเขาก็อยู่ชั้นหนึ่งเจ้าของอยู่ชั้น
วัดกันไม่ได้เลย
นี่อย่างนี้เนี่ยเอา
หนึ่ง
แต่แต่จริงๆยังไม่ได้ฝากใครหรอกเพราะ
อะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลย
เออ
ว่าอย่างที่
ยาย
เงิน
บ้าน
ดูดูยายดูเขามอง
เงินกับความรักก็เอารักไว้ก่อน
เราอยู่ บ้าน
ใช่เอาความรักไว้
นะ
ก็คือเราไปไหน
ก่อนยาย
เออไม่เอาไอ้หนู
ก็ได้
เงินเราหาได้ยาย
ไปนอนอยู่ได้ เพราะไมกี้เคยนอนอยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไร
เออ มันจะงงอะไรตุ๊ก
แค่ไม่ได้ออกเที่ยว
ใช่ใช่
นิ่งมากเลยยายดูดิ
เอ้า ลูกไปเดินเล่นกันไปไหม
ไปเดินก่อนลูกไปมา
สมมติถ้าเราไม่ปล่อยให้เดินเนี่ยเขาจะนั่งอย่างนี้นานไม่อยากรู้
ไม่ไม่สงสารเขาเลยว่าเดี๋ยวเขาจะเมื่อย
ผมอยากรู้
เดี๋ยวเป็นเด็กช้าลูกมา
เออ
ผมอยากรู้ว่าทำไมจะ
ไอ้ไอ้ตุ๊กเรียกให้เดินมั่ง
มาลูกมา มาลูกมามันเนี่ย
ไป
อ่าไปอ๋อไปไป
เออเดินมั่ง.